มาทุกคน วันนี้เราจะเอา
いい動きだ。こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
เจ้ากระบองเหล็ก 5 ดาวพลัง 56 ล้านและ HP มาอยู่ที่ 36 ล้าน
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
เอามีอาวุธเฉพาะ 4 ดาวนะครับ ไปตีโบลอสกัน นะครับ ไม่ใช่ต่อต้านบุกซี ไม่ต้องต่อต้านบุกไปตีโบลอสครับท้าสู้กิวฮะโบลอสแล้วก็เดี๋ยวมีจักรพรรดิเด็กซูเปอร์ลอยด้วยเหรอจักรพรรดิเด็กนี่ทำกระหน่ำใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีหมาเฝ้าบ้านแมนด้วยนะ เดี๋ยวผมเพิ่มหมาเฝ้าบ้านแมนไปก่อนเขาบอกเกนจิมันเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมแต่ว่าเมทัลแบทมันคิดพลังจาก HP ใช่ไหมเดี๋ยวเอาหมาเฝ้าบ้านแมนเอ้ยนี่มันล่าง นี่มันล่างไอ้นี่ เดี๋ยวต้องหมาเฝ้าบ้านแมนต้องมาอยู่เฝ้าบ้านแมนล่าง แรกเพิ่ม HP นี่เลย นี่เลยซูเปอร์ลอยไปอยู่นี้ น่านฟ้าเพิ่มโบนัส กระหน่ำรัวแขนโอลมาน ต้องมีพวกกระดูกหักปะวะ เอากระดูกหักด้วยดีไหมหรือน่านฟ้าดีแล้ว คิดว่ายังไงดี แต่ลองงี้ไปก่อนก็ได้นะครับผม หรือว่าซูเปอร์อลอยเราเปลี่ยน ซูเปอร์อลอยเราเปลี่ยนก็ได้นะ เป็นเกรวินกระดูกหักสีทองก็ได้ มันได้หลายแบบนะครับผม ซูเปอร์อลอยน่าจะเพิ่ม หลอดเลือดได้อีกปะอ่ะมาลองดูอันนี้ก่อนละกันนะครับผมหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยจะเพิ่ม max HP ให้กับเมทัลแบทนะครับมาดู จะแรงขนาดไหนมี combo 3,000 4,000 ล้านด้วยนะ 3,000 4,000 ล้านนะครับ ลองดูฮะ ตรงนี้เรากด auto หมดโอเคระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลมา
体内にある莫大なエネルギーの放出。
เดี๋ยวกระบองเหล็กจะ
みんなが俺の肉体を見ている。
ไล่ ulti ก่อนนะครับผม
見ている。
ไล่ ulti จะเป็นอย่างไรป้าบป้าบ ตูม200 ล้านป่ะ240 ล้าน นี่คือไล่ ulti รัวแขนลงมา แล้วจะติดกันนำพร้อมกับบทขยี้ฮะอ่ะไม่ติดบทขยี้หาเฝ้าบ้านโอเค ตายไปตรงนี้ แล้วก็ถึงคราวของกระบองเหล็กแบบไม่มีบทขยี้ปึ๊บไปเท่าไหร่733 ล้านใช่ป่ะ733 ล้านป่ะหรือ 7,000 ล้าน ติดบทขยี้แล้วนะครับผม เอาละตีธรรมดา น่านฟ้าก็ตีธรรมดาดาร์กชัยก็ตีธรรมดา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สนามแรงบิดไปรัวแขนโอลมานมาต่อ เดี๋ยววันนี้โอเค ตัวน้องมันดีอยู่นะ เดี๋ยวไปปั้นสุดคำๆไว้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้
みんなが俺の肉体を見ている。
ไม่มาเพราะไป
見ている。
582กับพี่มิ่ง โอเค ปาดไปตุ้ม30 ล้านเหรอ อันนี้คือไล่ ulti ใช่ไหม จึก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 นี่คือ turn ที่2หมาเฝ้าบ้านแมนปาดไปอีก ตรงนี้ มาดูกระบองฟาด ปาบตูม899 ล้านวะใช่ปะวะ แจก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  เราต้องนับหน่วยกันใหม่ จิ้ว มา เดี๋ยวรอให้มันถึงสุกงอมสุกงอม สุกงอมสนามแรงบิดไปได้ไล่ลงแขนโลละมันต่ออ่ะจึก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 เพิ่มกระหน่ำขึ้นมาครับกระบองเหล็กมาจุดนี้หมาฟ้าบ้านแมนตีธรรมดา แล้วก็น่านฟ้าตีธรรมดาไปแล้วก็เข้าสู่ turn ที่3ถลุทะลวงดาวร้างจักรวาลรับแรงกระแทกไว้อยู่
肉体を見ている。
ยัดหน้าไปตรงนี้ แล้วก็ปาบอันนี้ไล่อันติ ตุ้ม272 ล้านใช่ผมวะ ไม่ค่อยมั่นใจกับเรื่อง damage เลยนะครับผมอ่านผิดตลอด เดี๋ยวเราต้องกด pause บ้างละกด pause มันจะทันปะวะ มากระบองเหล็กฟาด หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้าน814 ล้านครับ814 ล้าน ตีใส่โบร้อย814 ล้าน เดี๋ยวเราลองเอาเกนจิมาดูเพราะว่าตอนแรกใช้เกนจิ เกนจิจะแรงกว่าหรือเปล่าดูกัน ซูเปอร์อัลลอย ถ้าเกิดกระดูกหักอ่ะเดี๋ยวเราสร้าง combo ที่แรงที่สุดเดี๋ยวเราขอดูอีกรอบนึงนะครับผม
みんなが俺の肉体を見ている。
เดี๋ยวเราดูอีกรอบนึง ว่าติดบทขยี้กับกระบองที่อันนี้ไล่อันตินะ กระบองที่ มีกระหน่ำของจักรพรรดิเด็กแล้วก็มีแมคพีของหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ ว่าจะแรงขนาดไหนสวัสดีลูกโตเลยนะครับ return กระบองหน้าเอาฮะอาวุธ5ดาวเปล่าครับเนี่ย มาเท่าไหร่ปึ้ม814 ล้านเท่าเดิมเลยผมกดข้ามนะ เดี๋ยวลอง combo อีก combo หนึ่งก็คือทำกระดูกหักสีแดงสีทองแล้วก็ เอาเกนจิมาด้วยนะครับผมเพราะว่าทีมงานจัดเกนจิไว้อยู่ ปาเข้าไปเท่านี้นะครับ เป็นหมื่นล้านเลยเหรอพี่ อ่ะมาต่อตรงนี้เดี๋ยวเอา น่าจะเป็น ซอมบี้แมน แทนอะไรดีแทนซูเปอร์ลอยซอมบี้แมนต้องเป็นร่างแรกด้วยนะไม่ใช่ร่างสอง หรือเกรวินดีวะ ถ้าเกรวิน ลองซอมบี้แมนนี้ก่อน แล้วก็น่านฟ้าเปลี่ยนเป็น เกนจิ ลองดูว่าจะแรงกว่าหรือเปล่า รู้สึกว่าตอนแรกเขาเอาลงเกนจิไว้ อ๋อแต่ว่าน่านฟ้ามันเป็น ไอ้นี่ใช่ไหมสาย พลังใช่ไหมสายพลังมีตัวไหนทำอะไรได้บ้างวะ อย่างนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว งั้นก็ต้องลองแค่กระดูกหัก มีการนำ มีบทขยี้ ใช่ไหมมันทำอะไรต่อไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเอาสายพลังมา2ตัว แล้วสายพลัง ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นน่านฟ้าในการ buff หรือเปล่า เพราะมันมีคิงทำบทขยี้ได้โอเคคิงตีธรรมดาทำบทขยี้ได้ คิงล่าง S นะคิงอยู่ไหนวะ คิงล่างแรกอะ ไม่น่าอยู่นี้ ลองคอเกียโรดูเหรอคอเกียโรเพิ่ม HP ใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกจะ combo กับคอโบร้อนมากกว่านะ อันนี้ก็น่าลองนะ คิงนี่คิงเพราะฉะนั้นอ่ะนี่จักรพรรดิเด็กเอาออกได้ไหมเนี่ย น่านฟ้าแหละ จักรพรรดิเด็กมันให้กระหน่ำด้วยอ่ะลองอันนี้ดูก่อน เกนจิแทนหมาเฝ้าบ้านเหรอไม่ได้หมาเฝ้าบ้านเพิ่มแบ็ค HP แล้วก็ต้องใช้สายต่อสู้หนึ่งตัวด้วย แต่ต่อสู้เอาเกวินไปได้ ลองนี้ก่อนละกันเดี๋ยวลองนี้ก่อนว่ามีกระดูกหักอะ จะแรงขนาดไหน เดี๋ยวอันต่อไปอยากลองคอเกโลเหมือนกันอยากลองคอเกโลเหมือนกันมาดูกัน
体内にある莫大なエネルギーの放出。
ระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลมาตรงนี้ ซอมบี้แมนสะบั้นแขนเพราะว่านี่ไล่อันติ ราชาไปยัง อีเจ็ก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  ไม่ติดบทขยี้หมาเฝ้าบ้านแมน เดี๋ยวตีรอบแรกก็คือ ธรรมดาไปก่อน ธรรมดาเท่าไหร่ไปยังไป738อ่ะ738คือธรรมดาต่อไปรัวแขนโอลามานกดขยี้พร้อมกับกระหน่ำมีกระหน่ำแล้วก็ตีธรรมดาติดกับกระดูกหักสีแดง กระดูกหักสีแดงเฝ้าบ้านแมนตีธรรมดา สนามแรงบิดได้แรงตีมาจังหวะนี้โอเค ระหว่างตีช่องแชทช่วยกันคิดครับว่าเอาทีมแบบไหนดีให้ครบคอโบลอส คิงทำบทขยี้แทงจักรพรรดิเด็กดรจีนัท passive buff กระหน่ำให้เด็กลองดูไหมครับเด็กแต่ดรจีนัทมันไม่เพิ่มอะไรนอกจากกระหน่ำโอเค เอาวิกี้เท่าไหร่วะดูไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเธอมัวแต่อ่านแชท เมื่อกี้เท่าไหร่อ่านไม่ทัน ไม่เอาดรจีนัทมันเปลืองสล็อตไปจักรพรรดิเด็ก ทำได้เยอะกว่า958โอเคแรงกว่า958นะ958นะเมื่อกี้นี้เห็นแล้วนะ958จะพันล้านไหมนี่ อ่ะต่อไป ลองเอา แต่เขาใช้เกนจิอ่ะเดี๋ยวพี่ดูในกลุ่มแป๊บหนึ่ง เพราะว่าทีมงานส่งรูปมาให้ดูนะครับผม ทีมงานส่งรูปมาให้ดูว่าทำไป 4,700 ล้าน 4,700 ล้านมี กระบองเหล็กโบลอซูเปอร์ลอยอ้าว อ๋อใช้ทีมนี้เหรอ ใช้เกนจิครับ หมาเฝ้าบ้านแมนช่วยอะไรเหรอครับเพิ่ม max HP ครับเพิ่ม max HP อ่ะมาลองครั้งสุดท้าย คอเกียโลดีไหมเนี่ย อ่ะลองคอเกียโลดู เดี๋ยวไอ ตี 4,700 ล้านเดี๋ยวไปคลิปรีวิวศึกดวลฮีโร่อีกทีหนึ่งแล้วกัน คอเกียโร เนี่ย ทำเป็นซอมบี้แมนวะ เกียโรก่อน ไหนให้ คอเกียร์อ๋อนี่มันเกียโรล่างสอง ต้องเอาเกียโรล่างแรก Gyoro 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 เองอยู่ไหน นี่ เพิ่ม Max HP เดี๋ยวนะ HP สูงสุดอ๋อต้องมีเลือดต่ำกว่า ฟื้นฟูค่า HP อัตรา damage ในหลองรอบแรกเพิ่ม Max HP สูงสุด4เท่า4เท่าแล้วต้องมีตัวนี้อีกทีนึง โอ้โหคิงแล้วล่ะต้องเป็นคิงแล้วล่ะอ๋อมันมีกระหน่ำอยู่แล้วนะคอเกโรมันมีกระหน่ำอยู่แล้วถูกปะต้องเป็นคิงตีธรรมดา ต้องลองงี้โอเค ลุย หมาเฝ้าบ้านแมนเพิ่ม Max HP นะครับทุกตัวตีธรรมดาหมดคิงก็ตีธรรมดา ทุกตัวตีธรรมดาหมดยกเว้นกระบองเหล็กมันจะมีกระหน่ำอยู่แล้วกระหน่ำของเกียโรนะครับ
体内にある莫大なエネルギーの放出。
ขอเวลแรกเหรอขอเวลแรกมันต้องเลือดต่ำกว่ามันถึงจะเพิ่มหรือเปล่าเฮ้ยหรือมันเพิ่มตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้ลองอันนี้ก่อนเพิ่ม Max HP 4เท่า มาดูกัน ไล่ ulti ป้าบป้าบ ไปยังไป219อันนี้น้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด น้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด คิงล่างสองนะเออว่ะ อันนี้คิงล่างสองเหรอโทษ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 กดข้ามก่อน โทษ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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีรอบก็ได้ ขอหน่อยขอหน่อยอันนี้ขอหน่อยอยากรู้อยากรู้โทษโทษโทษคิงโอ้ยผมมันมีล่างสองล่างสองแบบงงเหมือนเกียร์โลเลย นี่น้อยกว่าเดิมไหมเนี่ย คิงล่างแรกขออนุญาตนะครับ100เพชร คิงล่างแรกอยู่ไหน คิงล่างแรกทำบทขยี้ไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ มาตีธรรมดาโอเคตีธรรมดาสวยครับสวยโลนครับ
体内にある莫大なエネルギーの放出。
ระเบิดถล่มโลลาล้างจักรวาล สะบันแขนลูปเดิมครับลูปเดิม ว้าวไว้ไว้จ้าเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมเอาคิงล่างสองมาเฉยลืม
仕方のないことだ。
ปึ้ง โอ้โหนี่อัพอาวุธเฉพาะหมดเลยเนี่ย โอ้โหอาวุธเฉพาะมาจัดเต็มมาก มา อันนี้ ไม่มี buff อะไรทั้งสิ้นเท่าไหร่628โอเค628เพราะว่ามันเบาอ่ะ ยิ่งกึกติดบทขยี้โอเค ตีธรรมดา เจโรยังไงโอ้โห ปักปักสองฮิต สนามแรงบิดได้แรงตีต่อ ไปแรงตีเว้ย มากระหน่ำไหมมันไม่กระหน่ำแล้วว่ามันกระหน่ำแค่ turn แรกป่ะ ไม่ติดกระหน่ำมันจะเป็นยังไง ตอนนี้แรงตีก่อนแรงตี บับบับ มีปม276เบานะ
仕方のないことだ。
กึกกึกตึง เบากว่าโบลอสเยอะเพราะโบลอสมันเพิ่ม max HP มากกว่านั้นครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นเพิ่ม max HP มากกว่านั้น มาดูเท่าไหร่ ปุ้ง792น้อยกว่าที่เราทดสอบครั้งแรกอีกนะครับโอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับการตีโบลอสนะครับสรุปก็คือต้องใช้คอโบลอสไปตีโบลอสเพื่อให้กระบองเหล็กทรงประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวอันต่อไปจะเป็นศึกดวลแล้วก็เดี๋ยวไป test damage ทำ 4,000 ล้านด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ